โอเคนะครับ projectile ขั้นเทพนะฮะ ถ้าเรายิงธนูด้วยความเร็วต้น u ค่า 1 ทำมุม 45 องศา มันจะไปได้ไกลที่สุด ที่ระยะ u กำลังสองส่วนด้วย g ถ้าเรายิงขึ้นไปตรงๆ มันจะขึ้นไปได้สูงที่สุดคือระยะ u กำลังสองส่วนด้วย 2g นะครับ และยังไงต่อ ถ้าเรายิงที่มุมอื่นนะครับ ถ้าเรายิงที่มุมอื่น มันจะตกใกล้กว่านะครับ ถึงยิงโด่งก็แล้วแต่ มันจะตกที่ใกล้กว่า อย่างไรก็ตาม เส้นธนูที่วิ่งไปนั้นจะไม่เกินเส้นนี้นะครับ จะไม่เกินเส้นนี้นะครับ จะไม่เกินเส้นขอบเขตเส้นนี้ เขตนี้เรียกว่า safety zone safety zone เขตปลอดภัย ถ้ามีนกตัวหนึ่งบินอยู่แถวๆนี้ยังไงก็ยิงไม่โดน เพราะลูกธนูไปไม่ถึงนะครับ มีคำถามถามว่าสมการเส้นนี้ y เป็นฟังก์ชันของ x เนี่ยคืออะไร จงอธิบาย เราก็ขึ้นต้นด้วย x จะเท่ากับ u theta u cos theta t y เท่ากับ u sin theta t ลบ1ส่วน2 g t กำลังสองจากสมการบนเราได้ว่า t จะมีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วย u cos ของ theta เอาไปแทนในสมการล่าง ก็จะได้เป็น y จะเท่ากับ u sin theta คูณด้วย x ส่วนด้วย u cos theta ลบด้วย1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u กำลังสอง cos กำลังสองของ theta อ้าวตัดเท่าที่ตัดได้ ตัดเท่าที่ตัดได้คือตัดอะไรก่อนครับ ตัด u ทิ้งก่อน ทีนี้เซตามันมีทั้งไซน์ทั้ง cos มันเลยรุงรัง เราทำให้มันเล็กลงก่อน ไซน์ส่วน cos ก็คือ tan cos เศษ1ส่วน cos กำลังสองก็คือ sec กำลังสอง sec กำลังสองก็คือ1บวก tan กำลังสองสมการนี้ก็ถูกเขียนใหม่ได้เป็น y จะเท่ากับ x แล้วก็ tan ซีตา ลบด้วย1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u กำลังสอง แล้วก็ 1 บวกด้วย tan กำลังสองซีตา ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ ดูแล้วมันวุ่นวายเหลือเกิน เราหลอกมันนิดนึง มองว่า tan เซตาตัวเนี้ยคือ q มองว่า tan กำลังสองเซตาตัวนี้คือ q กำลังสอง สมการนี้เราก็เอามาเขียนใหม่ได้เป็น สมการนี้เราเอามาเขียนใหม่ได้เป็นนะครับ เศษ1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u กำลังสอง q กำลังสอง ลบด้วย x q บวกด้วย y บวกกับอีกเศษ1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u ยกกำลังสองเท่ากับ0อันนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ ค่อยๆตามไปแก่ๆตามไปก็ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสมการรูปแบบที่เรียกว่า quadratic นะครับ หรือสมการกำลังสองนะครับ ค่า q ตัวนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ค่าดูนะฮะ ตามเงื่อนไขต่อไปนี้ แรกสุดคือเรามองว่าก้อนนี้คือ A ก้อนนี้คือ A เรามองไอ้ตัวนี้คือ B นะครับ และมองทั้งก้อนนี้คือ C สมการนี้ก็เป็นสมการ quadratic อย่างที่ว่า มันก็คือ a q กำลังสองบวกด้วย b q บวกด้วย c เท่ากับ0ค่า q หรือค่า tan เซตาจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ b กำลังสองจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 4 ac b กำลังสองจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 4ac ถ้าเรามองเทียบกับสมการด้านบน เราก็จะได้ว่า b กำลังสองก็คือ x กำลังสองนั่นเองใช่ไหมฮะลบ x กำลังสองนั่นเองนะครับ จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 4 a a ก็คือเศษ1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u กำลังสอง c ก็คือ y y บวกด้วยเศษ1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u กำลังสองนั่นเอง โอเค สมการนี้เราทำให้ง่ายลงได้ไหม ได้ นั่นก็คือตัดอะไรก่อนครับ ตัด x ทิ้งก่อน ตัดตัวนี้ได้ 2 แล้วไขว้ตัวที่อยู่หน้าวงเล็บนี้เอามาทางซ้าย ได้อะไรขึ้นมา ก็จะได้ซ้ายมือเป็น u กำลังสองส่วนด้วย 2g โอเคไหมครับ u กำลังสองส่วนด้วย 2g ขวามือก็จะเป็นอะไรครับ ขวามือก็จะเป็น y ลบด้วย y บวกด้วยเนาะบวกด้วยเท่าไหร่นะ บวกด้วย1ส่วน2 gx กำลังสอง ส่วน u กำลังสอง1ส่วน2ของ gx กำลังสองส่วนด้วย u ยกกำลังสอง เขียนใหม่สวยๆ ได้เป็น y น้อยกว่าหรือเท่ากับ u กำลังสองส่วนด้วย 2g ลบด้วย1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u ยกกำลังสอง หรือ y น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ1ส่วน2ของ g x กำลังสองส่วนด้วย u กำลังสองบวกด้วย u กำลังสองส่วนด้วย 2g เท่มากครับอันนี้ นี่คืออสมการ นะครับ มีขอบเขตเป็นทางโค้งพาราโบลาพาราโบลาคว่ำนะครับเทอมของ x กำลังสองติดลบนะฮะสัมประสิทธิ์มันติดลบเป็น x กำลังสอง ถ้า x เป็น0เราจะได้ y เท่ากับเท่าไหร่นะ u กำลังสองส่วน 2g ถ้า y เป็น0จะได้ y เท่ากับได้ x กำลังสอง x จะเท่ากับ u กำลังสองส่วน g นะฮะไปไล่ดูเองนะครับจบแล้วครับ